สวัสดีครับแฟนๆ YouTube นะครับวันนี้เราก็มาพบกับรถคันที่ประหยัดสูงคันหนึ่งนะครับรถคันนี้เป็นรถ ที่ใช้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถคันนี้ ก็ถือว่าถ้าวิ่ง 400 กิโลจากบุรีรัมย์เข้าสู่กรุงเทพนะครับก็ต้องใช้น้ำมันโดยประมาณนะครับก็คือ 40 ลิตรนะครับ แต่คันนี้นะครับเจ้าของยืนยันนะครับว่า ใน 400 กิโลใช้ NGV 36 หน่วยนะครับหรือ 36 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ใช้ ดีเซลเพียง 3.39 นะครับถือว่า เป็น รูปแบบที่ ถือว่าเข้าสเปคนะครับสำหรับทาง Ngv-development เพราะว่าปกติแล้วถ้า 400 โลเราจะใช้น้ำมัน 40 ลิตรก็คือว่า 10 กิโลลิตรนะครับสำหรับเครื่องยนต์ขนาด 3,000 ซีซีนะครับ เจ้าของเอง วิ่งมาแล้วประมาณ 30,000 กิโลนะครับวันนี้ก็เข้ามาตรวจ เช็คตาม อายุนะครับ รถคันนี้ติดตั้งด้วยการไม่แปลงเครื่องยนต์นะครับ ทุกอย่างจะเป็น ในรูปแบบ standard ทั้งสิ้นนะครับไม่มีการแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ การ test ของลูกค้าคันนี้ก็ได้ test มาด้วยกัน 4-5 เที่ยวด้วยกันนะครับ ด้วยความเร็ว ประมาณ 100 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ รถคันนี้ก็เป็น standard ทั้งสิ้นนะครับอย่างทุกอย่างคงเดิมทั้งสิ้นนะครับ คันนี้เป็นเกียร์แบบออโต้นะครับ เป็นแบบออโต้ two wheel นะครับ นี่นะครับเรามาพบกับเจ้าของรถนะครับ เฮียครับเฮียวิ่งมากี่เที่ยวแล้วครับคันนี้วิ่งจาก
นี้วิ่งกรุงเทพประมาณ5เที่ยวนะครับ
ประมาณ5เที่ยวนะครับแล้ว รถคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่แล้วนะ
วิ่งประมาณสักเกือบ10,000 โลแล้วครับประมาณ
เกือบ 10,000 โลใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนมาติดตั้ง
ติดตั้งเมื่อ
ประมาณ 160,000ใช่ไหมวิ่งประมาณ160,000ใช่ไหมแล้วมาติดตั้งใช่ไหมื
ครับเก อบจะ 160,000
เกือบ160,000 ใช่ไหม
เกือบจะ160,000 1,000 กิโล
ครับ จากประสบการณ์ก็คือที่ใช้มาเนี่ย ถูกคนค่อนแคะในเรื่องอะไรบ้างครับ
ในเรื่องระบบดีเซลติดแก๊สแล้วประหยัดจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าพังใช่ไหมครับ
แล้วก็พังเสียส่วนใหญ่
เรามายืนใกล้ๆรถกันดีกว่านะครับ
ครับ
<laughs> เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนที่ยังไม่แน่ใจนะครับก็คือว่า
ครับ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  ก็
จะได้หายกลัวกันสักทีนะครับว่าการติดตั้งระบบเชื้อเพลิงร่วมเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะ พังนะครับถ้าเราติดตั้งแบบถูกกติกาถูกหลักวิธีการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น บริษัทรถยนต์ก็ดีนะครับวิทยากรในแวดวงก็ดีนะครับหรือจะเป็น เจ้าหน้าที่ขนส่งก็ดีนะครับเพราะว่า จากประสบการณ์สำหรับการใช้ไปหลายเดือนด้วยกันนะครับประมาณกี่เดือนได้แล้วฮะเฮีย
ประมาณสัก2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่านะครับก็ไม่ว่าจะไปจอดตามปั๊มก็ดีนะครับไปเจอเพื่อนฝูงก็ดีหรือ ที่ต่างๆนะครับที่เราได้ไปจอดแล้วก็ทุกคนเห็นว่าเครื่องยนต์ไม่ได้แปลงนะครับก็มักจะถูก ผู้หวังดีนะครับมาเตือนอย่างเช่นว่าอะไรบ้างนะครับเฮีย
เช่นบอกว่ามัน เครื่องยนต์ดีเซลติดแก๊สอ่ะมันไม่น่าจะประหยัดได้มากมาย
ครับ
หรือว่าติดไปแล้วมันน่าจะพังเร็วขึ้น
พังเร็วขึ้นนะครับ
เพราะว่าบางครั้งเพราะเครื่องยนต์ดีเซลติดแก๊สอ่ะมันจะขับไม่เหมือนปกติเงี้ย
ครับ
แล้วพวกหัวฉีดพวกอะไรมันจะตันเร็วว่า
หัวฉีดตันเร็วนะครับ
ครับ
หลังจากที่ใช้ไป1 เดือนนี่มันมีอาการบ่งบอกว่าเป็นอย่างนั้นบ้างไหมครับ
ไม่มีอาการใดๆครับก็เหมือนปกติเพียงแต่ว่า
ไม่มีอาการใดๆ แล้วการขับลื่นกว่าเดิมไหมครับ
การขับแรงดีกว่าเดิมแต่เราต้องเน้นเรื่องการฝึกการเหยียบคันเร่ง
ฝึกการแตะคันเร่งใช่ไหมครับมันจะยากในเรื่องการ
ครับ
control เท้าใช่ไหมครับ
ครับ ต้
ครับ
องเท้าเบาหน่อย
ครับ
ถ้าเท้าหนักๆจะขับลำบาก
ก็ถือว่าในระบบ TFC นะครับก็เราก็ เน้นลูกค้าแต่แรกทุกคนนะครับว่าวินัยในการใช้เท้าขวานะครับต้องแก้ไขนะครับก็ยังจะเป็นข้อที่มีการคอมเมนต์กันอยู่ข้อเดียวนะครับสำหรับ TFC4 นะครับในเรื่องของความไวในเรื่องการแตะคันเร่งนะครับการแตะคันเร่งในรูปแบบนี้จะคล้ายกับ รถเบนซินนะครับก็เรียกว่าแตะมาแตะมานะครับเพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่เราได้ติดระบบนี้ไปนะครับสำหรับผู้ที่คุ้นแล้วนะครับผมเชื่อว่า ถ้าวันใดก๊าซหมดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าการที่ไม่มีก๊าซจะคุ้นสู้การมีก๊าซ มากกว่านะครับไม่ทราบว่า คุณพี่ว่าจริงหรือไม่นะครับในขณะที่เราใช้จนคุ้นเคยแล้วหลังจากก๊าซหมดแล้วเนี่ยนะครับเราจะคุ้นกว่าอันใดมากกว่ากันครับ
ครับ ก็น่าจะใช้ก๊าซดีกว่าครับ
ใช้ก๊าซจะรู้สึกคุ้นกว่านะครับ
ครับเพราะว่าหนึ่ง
รู้สึกว่าทุกครั้งที่ก๊าซหมดเราจะรู้สึกว่าหงุดหงิดกับการขับเลยไหมครับ
ครับถ้าใช้น้ำมันตายแน่เพราะว่าส่วนต่างเนี่ยเยอะมากนะ
ส่วน โอเคนะครับส่วนต่างถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งนะครับแต่ส่วนหลักก็คือเรื่องของการขับมันนะครับการขับแบบแตะบางเนื่องจากเราไม่ต้องมาเกร็งเท้าขวาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ครับก็เป็นรูปแบบที่ลูกค้าทุกคนได้ประสบพบเห็นกันก็จะเป็นปัญหาเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าการสร้างความคุ้นเคยกับระบบใหม่นะครับเราก็จะได้ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ กระเป๋าตุงนะครับลูกค้าใช้ระบบนี้กระเป๋าตุงทุกคนนะครับ แล้วก็ความมันเป็นเรื่องที่ตามมานะครับแล้วก็ในเรื่องของความร้อนเป็นเช่นไรครับ
ความร้อน ความร้อนลดลงอย่างไม่น่าเชื่อว่ามันจะลดลงได้เพราะว่ามันใช้แก๊สเข้าไปผสม
ฮะ ครับ ครับ
มันน่าจะความร้อนสูงขึ้นกว่าเดิม
ครับ
แต่ดูจากเข็มวัดแล้วมันจะลดลงกว่าปกติที่เคยใช้น้ำมัน
ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ
ได้ครับใช่
ครับ ครับก็สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับวันนี้นะครับเราก็มีเรื่องราว รถยนต์ที่ ติดไป2เดือนกว่านะครับก็วิ่งไป10,000กว่ากิโลนะครับเราก็จะมีหลากหลายนะครับอย่างเช่นว่ารถวิ่งไป 7-8 แสนเราก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับหรือรถวิ่งไป10,000กว่ากิโลอย่างเช่นคันนี้นะครับวิ่งไป10,000กิโล10,000กว่ากิโลวิ่งระหว่างเส้นทางนะครับ บุรีรัมย์ กรุงเทพนะครับก็เราก็มารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า ในรถที่วิ่งไป10,000กว่ากิโล มีปัญหาอย่างไรสร้างความคุ้นเคยได้อย่างไรนะครับแล้วถ้าเกิดว่าในขณะที่เราใช้แก๊สแล้วเกิดแก๊สหมดเรารู้สึกเช่นไรนะครับเราก็จะมารายงานให้ทราบเป็นระยะระยะสำหรับแฟนๆ YouTube นะครับวันนี้ก็เป็นรถ D-max นะครับ เป็นรถ D-max แบบ Highlander นะครับเป็น น่าจะเป็นปี 0506 ใช่ไหมครับอันนี้ฮะก็ถือว่า
ครับปี 05
รถคันนี้ก็ถือว่านับอายุปีก็ถือว่า อายุเยอะนะครับแต่ว่า <coughs> ไมเลจยังวิ่งน้อยมากนะครับเราวิ่งกันอยู่ที่ 160,000นะครับ ถือว่าถ้านับเครื่องยนต์แล้วก็ถือว่าอยู่ในช่วงของวัยรุ่นนะครับ ยังไม่แก่นะครับสำหรับแฟนๆรถ D-Max นะครับรถรุ่นนี้ถ้า บำรุงรักษาดีนะครับสำหรับระบบ Ngv TFC นะครับเราขอยืนยันว่าวิ่งเป็นล้านได้เลยนะครับ ทนกว่าเดิมนะครับสำหรับการติดตั้ง Ngv TFC 4 นะครับการบำรุงรักษา เครื่องยนต์ก็ไม่จุกจิกไปมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์หลังจากติดระบบนี้ไปก็ สะอาดกว่าเดิมนะครับเพราะว่าน้ำมันที่เผาไหม้ในห้องเผาไหม้จะหมดทุก step ไม่เหลือน้ำมันในห้องเผาไหม้ ใน step ต่างๆนะครับที่จะไหลตามร่องแหวนลูกสูบไปสู่ก้นอ่างนะครับ ถ้าเกิดว่ามันถ้าเป็นดีเซลเดิมเผาไม่หมดจะไหลตามร่องแหวนลูกสูบสู่ก้นอ่างนะครับจากการเผาไหม้ไม่หมดนะครับก็จะไปล้างฟิล์มน้ำมันเครื่องนะครับ การล้างฟิล์มน้ำมันเครื่องก็ทำให้ลูกสูบหล่อลื่นแย่ลงนะครับทั้งลูกสูบปลอกและแหวนนะครับ3ส่วนด้วยกันนะครับอันนี้คือเป็น step แรกนะครับ หลังจากที่เราไปตกอยู่ก้นอ่างนะครับเราก็ถือว่าได้สะสมเขม่าและน้ำมันโซล่านะครับสะสมในก้นอ่างนะครับก็ถูกสูบฉีดขึ้นมาใช้ในทุกระบบนะครับนั่นหมายความว่าการสูบฉีดขึ้นมาใช้ในทุกระบบก็ผสมด้วยน้ำมันเผาไหม้นะครับบวกกับเขม่านะครับบวกกับน้ำมันเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ใช้เครื่องยนต์เดิมๆผลเสียมากกว่าการติดระบบเรานะครับเราขอยืนยันแต่อาจจะฝืนความรู้สึกนะครับเราขอยืนยันนะครับว่า